คลอดลูกชายแล้ว ร่วมยินดีกับพิธีกรชื่อดัง เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของสมาชิกใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมชีวิตครอบครัว ชลลี่ วัจนานนท์ เซเลบริตี้และพิธีกรชื่อดังคลอดลูกชายตั้งชื่อน้องเบลฟ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสามีทิน โชคกมลกิจ พิธีกรดังรายการถกไม่เถียงช่องเจ็ด คอยให้กำลังใจไม่ห่าง โดยชลลี่เผยว่าถือเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของเธอเลยทีเดียว เนื่องจากวันที่ชลลี่คลอดลูกชายตรงกับวันเกิดของเธอนั่นเอง ต้อนรับน้องเบลฟ หรือเด็กชายติน สู่โลกที่สวยงาม ลูกเป็นของขวัญวันเกิดของแม่ที่ดีที่สุด จากนี้แม่จะมีหนูเพื่อฉลองวันเกิดทุกปีเลยนะ ทำเอาเหล่าเพื่อนๆในวงการและเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบเลย